อ่าสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกคนเนาะมื้อนี้มาพ้อกันกับช่องทางหวย อีกคือเก่ามื้อนี้ก็วันที่ ยี่สิบสาม มิถุนาสองพันห้าร้อยหกสิบหกอ่ามื้อนี้ก็มาพ้อกันตอนเช้าๆประมาณแปดโมงกว่าเนาะเอามื้อนี้เอาสูตรมาครบล่างเจ็ดตัวมาฝากกันเนาะบางคนอาจสิว่าเอ้ยเจ็ดตัวคือหลายแท้แต่ว่าสามตัวที่ตัดไป ลองคิดเบิ่งว่าถ้าเฮาตัดผิดชีวิตก็เปลี่ยนเหมือนกันเจ็ดตัวถ้ามันมาทุกงวดก็ถือว่ายังเป็นกำไรของเราอยู่มื้อนี้ก็เอามานำเสนอสำหรับท่านผู้ชมที่สนใจในสูตรนี้เนาะแต่ถ้าใครบ่สนใจในสูตรนี้ก็ไม่เป็นไร อ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย สูตรก็มีอยู่ว่า อ่า อันนี้ปีหกหกเดี๋ยวเขียนก่อน ปีหกหกอ่า เริ่มงวดแรก ยกตัวอย่างของงวดแรกก็คือ เลขล่างออกที่ สี่เจ็ด อ่า เดี๋ยวเรามาหา มาหา มาครบล่างของงวดต่อไปเนาะ สูตรก็มีว่าเอาหลักสิบและหลักหน่วยบวกกัน บวกกัน สี่บวกเจ็ดก็จะได้สิบเอ็ด อ่า สิบเอ็ดเท่ากับเอาตัวข้างหลังมาตัวหนึ่งก็คือเลขหนึ่ง เลขหนึ่งเสร็จแล้วเฮาก็นับให้มันได้สิบตัวก็คือ นี่ สิบเอ็ดก็จะเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ ทั้งหมดนี่จะเป็นเลขสิบตัว สูตรของทางช่องเฮาก็มีว่าตัวแรกตัดทิ้ง ให้เอาตัวที่สองถึงตัวที่สี่มา แล้วก็ตัดสองตัวนี้ทิ้ง แล้วก็จะเหลือสามตัวข้างล่าง อ่ะ มาครบล่างของเรางวดนี้ก็จะมีเลขสอง สาม สี่ ห้า แล้วก็แปด เก้า ศูนย์ ผลรางวัลก็ออกอยู่ที่เก้าสอง อ่ะ ก็เข้า ก็คือเลขสอง เลขนี้ และเลขเก้า เลขนี้ ต่อไป อ่ะ งวดนี้ เก้าบวกสอง เก้าบวกสองก็เป็นสิบเอ็ด อ่ะ เหมือนเดิม ก็จะเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ อ่ะ ตัวแรกตัดทิ้ง วงเอาสี่โต ก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็ตัดสองตัวนี้ทิ้ง สามตัวสุดท้าย อ่ะ งวดนี้ออกอยู่ที่ แปดศูนย์ แปดศูนย์ ก็คือเลขนี้ เลขแปดกับเลขศูนย์ ก็เข้าที่ แปดศูนย์ อ่ะ มาครบล่างก็เข้าอีกเป็นงวดที่สอง ต่อไปเนาะ แปดศูนย์ บวกกันก็ได้แปด ก็เขียนแปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อ่า ตัวที่หนึ่งตัดทิ้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ วงเอาสี่ตัวนี้ ตัดสองตัวนี้ เหลือสามตัวนี้ นี่ ผลรางวัลก็ออกที่ ห้าห้า ก็เข้าที่เลขนี้ เลขห้า อืม อันนี้ก็ถือว่าเข้า เข้าเป็นงวดที่สามแล้ว งวดต่อไป อ่ะ ห้าห้า ห้ากับห้าบวกกัน ก็เป็นศูนย์เนาะ พี่น้อง ศูนย์ ก็เอาศูนย์ตั้ง แล้วก็นับไปเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ทำเหมือนเดิม ตัดตัวที่หนึ่งทิ้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ตัวข้างหน้า สี่ตัวแรกนี้เอา แล้วก็ตัดสองตัว แล้วก็เอาสามตัวสุดท้าย อืม สูตรนี้บวกกันแล้วก็นับมาสิบตัว อันนี้คือเฮ็ดง่ายๆ ผู้ใดอยากเอาไปเฮ็ดก็เฮ็ดได้ ผลรางวัลออกที่เจ็ดสาม ก็เข้าที่เลขนี้ เลขเจ็ดกับเลขสาม ก็วงไปที่เลขเจ็ด แล้วก็เลขสาม ก็ถือว่ามาค่ะมาครบล่างของงวดนี้ก็เข้าอีก อ่ะ เจ็ดกับสามบวกกันได้ศูนย์ ก็เอาศูนย์ตั้ง ศูนย์ก็นับไปหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า อ่า ตัวนี้ตัดทิ้ง แล้วก็หนึ่งถึงสี่เอา นี่ตัดทิ้ง ถือว่าเป็นเลขดับ ไม่เอา อ่ะ งวดนี้ ออกที่เลขเก้าเก้า ก็เข้าที่เลขนี้ อ่ะ อยู่ในกรอบเหมือนเดิม เก้าเก้า ก็ถือว่ามาครบล่างเจ็ดตัวเข้าไปอีกงวด อ่ะ ต่อไปเนาะ เก้าเก้า เก้าบวกเก้าก็ได้แปด ก็เอาแปดตั้ง ก็แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ห้า ตัดออกตัวแรกคือเก่า แล้วก็วงเอาสี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็เลขเก้าไปตกที่เลขสอง ตัดสองตัวนี้คือเก่า แล้วก็เหลือสามตัวนี้ <coughs> ผลรางวัลออกที่ เจ็ดหนึ่ง อ่ะ ก็เข้ามาที่เลขเจ็ดและเลขหนึ่ง ยังอยู่ในกรอบยังเข้าต่อ อืม อ่ะ เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปด ก็แปดตั้ง ก็นับไป เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อ่า อันนี้ก็ตัดทิ้ง ก็ทำไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ อ่า ผลรางวัลออกที่ หกห้า ซึ่งเข้าที่สองตัวนี้ ก็ถือว่าเข้า นี่ หกห้า ก็เข้า ต่อไป หกกับห้าบวกกันได้หนึ่ง ก็เอาหนึ่งตั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ อ่า ทำเหมือนเดิมตัดทิ้ง จะตัดทิ้งในตัวที่ หนึ่ง แล้วก็ตัวที่ ตัวที่หกกับตัวที่เจ็ด ผลรางวัลออกที่เก้าเก้าก็ เขาอยู่ในกรอบนี้อีกพี่น้อง โอ้ย เขาดีขนาด สูตรนี้ เก้าเก้า มาครบล่างเจ็ดตัว ตั้งแต่ ต้นปีหกหก บ่ทันได้มี งวดใดหลุด ถือว่าคุ้มเลย อ่ะ เดี๋ยวไปต่อกัน เก้าเก้าบวกกันก็ได้แปดก็เอาแปดตั้ง แปด เก้า ศูนย์หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อ่ะ ตัดออกตัวแรก หนึ่งสองสามสี่ ก็วงเอาสี่ตัวนี้ ตัดสองตัวนี้ แล้วก็สามตัวนี้ อ่ะ จำได้บ่ คันผู้ใดจำบ่ได้กะ เดี๋ยวสิ เฮ็ดซ่าๆให้เบิ่งอีกสองงวดนี่ งวด นี้ออกที่ศูนย์เก้าก็มาตรงนี้เลยพี่น้องนี่ ศูนย์เก้า เข้าดีคักขนาด นี่ ศูนย์เก้า ก็ ถือว่าผ่านไปอีกงวด อ่างวดนี้ศูนย์บวกเก้าก็ได้เก้าเอาเก้าตั้ง เก้า ศูนย์หนึ่งสอง สามสี่ ห้า หก เจ็ด แปดอ่า เฮ็ดอีกคือเก่าตัดตัวแรก หนึ่งสองสามสี่ ก็ วงเอาที่เลขนี้ ตัดสองตัวนี้ อ่ะ เลขงวดล่าสุดออกอยู่ที่สามศูนย์ ก็จะเป็นเลขนี้ สามศูนย์ เข้าอีกแล้ว โอ้ย เข้าอีก สุดจริงๆเจ็ดตัว ล่าง มา มาครบล่างเจ็ดตัวอืม ก็ทั้งหมด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบงวด อ่า งวดที่สิบเอ็ดเด้อ ซึ่งเป็นงวดล่าสุดเดี๋ยวเรามาเฮ็ดกัน สามบวกศูนย์ ก็ได้สามเอาสามตั้งสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์หนึ่งสองอ่า ตัดตัวที่หนึ่งเหมือนเดิมแล้วก็เอาสี่ตัวหนึ่งสองสามสี่ เลขสี่ถึงเลขเจ็ด แล้วก็ตัดสองตัวนี้ ก็จะเหลือสามตัวสุดท้าย มาครบล่างงวดนี้ก็จะเป็นเลข สี่ห้าหกเจ็ด ศูนย์หนึ่งสอง อ่า รอ แนะนำเลย มาครบล่างเจ็ดตัวปีหกหก ยังบ่ทันได้หลุด เขาดี เขาดีคักอีหลี อ่ะ โอเค เอามาฝากมาตอนกัน ผู้ใดมากะ จัดโหลดเดอร์เขาดีอีหลี คลิปนี้กะมีส่ำนี้เนาะกะบ่มีหยังหลายกะขอให้ท่านผู้ชมทุกคนโชคดี รวยๆถูกหวยกันทุกคน ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ